เมื่อทอดพระเนตรโบราณสถานเมืองสุโขทัยแล้ว เสด็จจากสุโขทัยด้วยรถยนต์พระที่นั่งไปยังจังหวัดตาก ระหว่างทางนั้นถนนขรุขระมากรถยนต์พระที่นั่งกระเทือนถึงท่อไอเสียหลุด แล่นต่อไปไม่ได้ทรงใช้กล้องถ่ายภาพยนตร์บันทึกสภาพถนนไว้เป็นหลักฐานปรากฏเป็นสภาพเช่นนี้ บังเอิญรถพระที่นั่งไปเสียลงตรงศาลเทพารักษ์เรียกกันว่าศาลเจ้าพ่อน้ำดิบ จึงเสด็จไปถวายสักการะณศาลนั้น รถพระที่นั่งชำรุดมากจึงต้องเอารถพระที่นั่งรองมาเปลี่ยน เสด็จต่อไปยังจังหวัดตากระยะทาง 90 กิโลเมตรจากจังหวัดสุโขทัย เวลา 15:49 น.ถึงจังหวัดตากหยุดถวายราชสักการะแด่พระเจ้าตากสินมหาราชณศาลตากสิน แล้วจึงเคลื่อนขบวนเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่จังหวัดถึงแม้ว่าจังหวัดตากจะเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างเล็กแต่ราษฎรก็ตั้งซุ้มรับเสด็จแสดงความปิติยินดีไม่น้อยกว่าที่อื่น เสด็จถึงจวนผู้ว่าราชการจังหวัดตากซึ่งจัดถวายเป็นที่ประทับแรมภรรยาผู้ว่าราชการทูลเกล้าถวายช่อดอกไม้แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และเสด็จขึ้นจวนผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งจัดถวายเป็นที่ประทับแรม